สวัสดีครับยังไม่หยุดนะครับในโลกโซเชียลยังพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการคุกคามนะครับการบุกไปถึงบ้านของ อดีตสสบางท่านนะครับ ที่เขาเรียกเราเรียกกันว่าเจอม เจก็ อาจจะใช้เหตุผลนะครับบอกด้อมๆว่าอ่านี่ก็ฉันก็โดนกระทำนะฉันโดนโพสต์โจมตีมาเยอะแยะมากมายนะ แล้วฉันก็เลยจะต้องโต้กลับให้รุนแรง แต่เจ๊ครับ เจ๊ไปโพสต์แบบนั้นเจ๊ไปคุกคามก็ถึงที่แบบนั้น มันไม่ใช่การโต้ตอบอย่างที่ถูกต้องนะครับ การที่เจ๊คิดว่า เจ๊ถูกเขา คุกคามสิทธิ์ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ถ้ามันเกินกรอบหรือมันยังไงเจ๊ก็ไปแจ้งความครับ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเขาก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเนาะเขามีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์คุณเป็นบุคคลสาธารณะนะ กับประชาชนที่เป็นประชาชนเหมือนผมเนี่ยผมนี่ไม่มีตำแหน่งทางการเมืองนะ ผมจะวิพากษ์วิจารณ์บุคคลใดที่เป็นฝ่ายการเมืองผมก็วิพากษ์วิจารณ์ในบทนะครับผมวิพากษ์วิจารณ์นายกเศรษฐาก็ยังได้เลย วิพากษ์วิจารณ์ ไอ้ตำรวจทหาร ข้าราชการก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตาม ที่ที่เรามีมุมมองของเรา หรือว่าไปตามข้อเท็จจริงที่เราเห็น เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องต่างๆได้ แต่นะครับแต่ถามว่าเอ้าแล้วงี้ บุคคลอื่นๆก็จะพูดได้ทั้งหมดสิไม่หมดครับ พูดได้ไม่หมด เห็นไหมครับในข่าวในสื่ออะไรต่างๆ ก็ไม่ใช่ว่าการพูดต้องอยู่ในกรอบ ไม่ใช่ว่า ไป ไปโจมตีแบบใช้ถ้อยคำที่รุนแรง ที่แบบว่าสังคมรับไม่ได้หรือไปคุกคาม อ่าไปกล่าวหาความเท็จเลยแบบยัดเยียดเลยฟันธงคนนั้นคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้ นั่นนั่นคือสิ่งที่ มันจะมีกฎหมายห้ามไว้อยู่ เออรูปแบบที่เจ๊กระทำอยู่ตอนนี้คือ คล้ายๆว่ามันข้ามขั้นนั้นไป ข้ามขั้นตอนไป พอพอคิดว่าตัวเองโดนกระทำ ก็โพสต์ตอบโต้ให้ให้พอสมมาพาควรนะครับแต่การโพสต์ของคุณเนี่ย มันเป็นการที่ก้าวล่วงครับ ก้าวล่วงและคุกคามประชาชนด้วย ไปโพสต์ที่อยู่ ไปโพสต์ชื่ออายุไปโพสต์ที่ทำงานไปโพสต์ชื่อแม่เขาอีกต่างหาก ไม่มีใครทำแบบนี้ครับ อย่างผมผมวิพากษ์วิจารณ์ทั่วไป ผมก็ไม่ได้เอาใครขึ้นมาโพสต์ประจานและให้ทัวร์ลง แต่สิ่งที่เจ๊ทำเนี่ยมันผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผิดก็ต้องยอมรับนะว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยด้วยอารมณ์ ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูก ประชาชนอย่างเราก็รอฟังอยู่ว่ามาตรฐานของพรรคการเมืองที่ที่เขาอ้างมาตรฐานสูงเนี่ย เป็นพฤติกรรมแบบนี้ใช่หรือไม่ และต่อไปคุณจะดำเนินงานต่อเรื่องการเมืองอย่างไรต่อ ล่าสุดหมออ๋องก็ออกมาพูดนะครับ หมออ๋องก็ออกมาพูดชัดเจนแล้วว่า ถ้าเผื่อ พูดคุยประชุม ต้องให้เจ๊อมเนี่ยมาชี้แจง มาชี้แจง ว่าทำด้วยที่ทำไปนั้นอ่ะ รู้ไหมว่ามันผิด แต่ผิดผิดแน่นอนแหละครับ ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์แหละครับจริยธรรมก็ผิดครับ แล้วก็การคุกคามอื่นๆก็ผิดเขาเอาเรื่องคุณได้ครับ ทุกคนนั่นแหละครับฟังไว้ จะมีคนมาโพสต์ นะครับแจ้งที่อยู่แจ้งพิกัด นะครับเหมือนกับชี้เป้า ทำแบบนั้น ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอย่าไปหาทำเด้อ พี่น้องทุกท่านอย่าไปทำแบบนั้นเด้อ อันตรายสำหรับบุคคลอื่นเขา แม้กระทั่งตำรวจถ้าเขาจะ ตามคนตามอะไรเนี่ยเขาไม่ได้เอามาโพสต์ขึ้นก่อนให้ช่วยกันลุมช่วยกันอะไรนะเขาไม่มาโพสต์แบบนี้ แล้วมันก็ต้องชัดเจนด้วย ความเป็นมนุษย์ เขาจะมีสิทธิเท่าเทียมกันอย่างที่คุณคุณพูดออกไป เห็นไหมครับเรื่องเล็กๆที่ไม่เล็กนะ เรื่องเล็กๆที่ที่ต้องพูดคุยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องค่อนข้างที่ละเอียดอ่อนทำให้สังคมเราอ่อนไหวตาม บุคคลหนึ่ง จะมาจัดการกับประชาชนที่เป็น แฟนคลับของแต่ละบุคคลที่มีแนวความคิดที่แตกต่าง คิดแตกต่างนะมันไม่ผิดหรอก ทุกคนมันมีสิทธิ์คิดต่างกันได้ผมก็คิดต่างจากคุณคุณคิดต่างจากผมเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องต้องว่าคนนี้ถูกเสมอคนนี้ผิดเสมอก็ไม่ใช่อย่างนั้น โลกใบนี้มันมันไม่ใช่หุ่นยนต์ครับ มันไม่ใช่โลกของควบคุมโดยคำสั่งป้อนข้อมูลเหมือนคอมพิวเตอร์ มันไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ประกอบขึ้นมาโดยที่ไม่มีสมองโดยที่ไม่มีสภาวะของการวิเคราะห์มีการคิดอะไรต่างๆมันเป็น ชีวิตจริงมันมีลมหายใจ ซึ่งมันแตกต่าง ประชาชนย่อมมีความแตกต่างตลอด มันไม่มีใครอยู่ภายใต้คำสั่งใครไม่มีใครอยู่ภายใต้การควบคุมใครตลอดเวลา ไม่ใช่ครับแต่แนวความคิด เขาเลือกที่จะเป็นแบบไหนแบบไหนแต่ละคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าการเลือกของเขานะมันโอ้ยเลือกแบบนี้ผิดนะเลือกแบบนี้ถูกนะ ต้องมาคิดเหมือนฉันนะร้อยเปอร์เซ็นต์ฉันเก่งฉันเนี่ยแม้กระทั่งผมเองผมก็ไม่เคยบอกใครนะครับ ที่ฟังผมต้องขอบคุณเป็นอย่างมากที่ติดตามฟังที่พูดคุยกันเนี่ย ผมเองเนี่ย ก็ ผมบอกผมไม่ ผมไม่ใช่สื่อที่เป็นกลางเหมือนกับที่อ้างเหมือนในทีวีแม้กระทั่งในทีวีก็บอกว่าสื่อเป็นกลางกลางที่ไหนอ่ะ ผมบอกว่าผมเป็นเสื้อแดง ผมเชียร์เพื่อไทยผมเชียร์เสื้อแดงเป็นสิทธิ์ของผมครับ ไม่ได้ผิดเลย คุณจะชอบเสื้อส้มคุณจะเชียร์ก้าวไกลเชียร์ด้อมส้มก็เป็นสิทธิ์ของคุณเช่นกัน หรือเสื้อเหลืองเขาจะเชียร์ยังเชียร์ประยุทธ์อยู่เชียร์กลุ่มเสื้อเหลืองก็อยู่อวยกันอยู่ ไอ้แบบสุดๆอ่ะ ก็สิทธิ์ของเขาเช่นกัน นี่คือความแตกต่างในด้านความคิดครับ แต่การแตกต่างในความคิดเนี่ย จะเป็นการแตกแยกไหมหรือจะเป็นการคุกคามไหมดูกันไป แต่ละคนแต่ละภาคส่วนเนี่ยต้องหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดกัน ประเด็นของเจ๊อมเนี่ยเป็นอะไรที่ คนไทยจะต้องมา ฉุกคิดว่าเฮ้ยเมื่อประเทศเรามันมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย วันข้างหน้าจะทำไง อ่ะ แล้วถ้าเผื่อว่าจะใช้ระบบทัวร์ลงหรือว่าระบบเกียรติชังตามคำสั่งของบุคคลอื่นเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่ อย่างถ้าผมอะ ถ้าผมเคารพคุณทักษิณอย่างเงี้ย ผมไปเจอคนหนึ่งโพสต์ด่าคุณทักษิณแล้วผมรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนผม จะบอกจะไปพิมพ์บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวกูตามมึงไปถึงบ้านเลยเนี่ยเฮ้ยไม่ได้นะครับ เฮ้ยหรือจะหรือไปบอกว่าเออพิกัดไอ้นี่มันมันอยู่บ้านนั้นนะมันอยู่หมู่บ้านนี้นะนี่เบอร์โทรมันนะนี่ครอบครัวมันมีคนนั้นคนนี้เนี่ยนะฉันรู้แล้วจะไปสืบมา ก็ไม่ได้นะครับ ทำแบบนั้นไม่ได้นะ มันผิด ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยเนี่ย มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็ไม่ได้คุกคามใคร แม้กระทั่งเรื่องประเด็นที่พวกนี้เล่นกันอยู่ประเด็นหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกันหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้คุกคามคุณครับคุณกำลังคุกคามหนึ่งหนึ่งสอง หรือไม่จริงครับ คุณพยายามที่จะเล่นเล่นประเด็นนี้หยิบประเด็นนี้มาเล่นโยงไปเอาข้อมูลผิดๆอย่างนั้นอย่างนี้มามาอ้างว่าตัวเองรู้ รู้เรื่องการภายในรู้เรื่องในวังอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยไร้สาระครับไอ้พวกนี้ ไม่มีหรอกครับ ไอ้พวกนี้ก็แค่แค่ขี้โม้มาตั้งแต่ยุคอดีตถึงปัจจุบันทำมาหากินกับคำว่ารู้เรื่องภายใน แล้วก็มา หาวิธีการที่จะเล่นประเด็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองมายาวนานมาหลายปีแล้ว ซึ่งผมจะบอกให้นะครับคนที่ทำแบบนี้เป็นอะไรที่น่าเกลียดมาก เหมือนพรรคการเมืองบางพรรคนะผมใช้คำว่าพรรคการเมืองบางพรรคยังไม่หลุดจากวงวงโคจรวงแนวคิดพวกนี้เลย ต้องการที่จะแก้ไขเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อให้ประชาชนได้เป็นยังไงครับ หลายคนบอกว่าถ้าไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองเอ่อเราก็จะย่ำอยู่กับที่ประเทศไทยก็จะไม่พัฒนา มันไม่ได้เกี่ยวครับ ประเทศชาติพัฒนาหรือไม่พัฒนาไม่ได้เกี่ยวกับว่าต้องไปแก้หนึ่งหนึ่งสอง คุณกำลัง บอกประชาชนบอกไอ้ voter คุณผิดๆนะ voter ก็เออด้วยความรักด้วยความหลง ตอนนี้พูดอะไรมาก็เชื่อหมด พูดอะไรมาก็ดีหมดพูดอะไรมามันก็ใช่ไง พอมันใช่ปุ๊บ หลุดไปเล่นด้วยอ้าวแย่เลยทีนี้ใครลำบากครับ ถามหน่อยไอ้พวกที่ยังเล่นๆกันอยู่เนี่ย ไอ้พวกที่โดนจับทุกวันนี้เป็นกลุ่มไหนบ้าง ไหนละความเท่าเทียม ทำไมไม่ไปถูกจับแทนเขาล่ะ ไอ้พวกคนรวยๆตัวบนๆน่ะไม่ได้ไม่ได้กระทบอะไรเลย วิพากษ์วิจารณ์ปกติ แต่ไอ้พวกตัวเล็กๆล่างๆน่ะ ไอ้พวกที่เป็นเหยื่ออยู่น่ะบางคนก็นอนอยู่ในคุกอยู่ตอนนี้ บางคนก็ยังเคลื่อนไหวทำกิจกรรมอยู่อย่างนี้ โดยเฉพาะที่เราเห็นเห็นทะลุวกทะลุวังอะไรนะ ก็ยังเคลื่อนไหวทำกิจกรรมต่างๆอยู่ แล้วใครแล้วใครเป็นคนได้ประโยชน์ ใครเสียประโยชน์ คนที่ได้ประโยชน์คือคนที่ เขาสุขสบาย เขาไม่จำเป็นต้องไปนอนคุกไม่จำเป็นต้องไปมีคดีความอะไรมากมาย เห็นไหมครับแต่แต่คดีความอื่นๆของแต่ละบุคคลมันก็จะขยับขยับเลื่อนเลื่อนเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นไป ก่อนที่จะมาพูดกันเรื่องว่าขอให้ เคลียร์เรื่อง ความขัดแย้งในอดีตหรือเคลียร์เรื่อง ผลจากการรัฐประหารนั่นนี่โน่น เรื่องผลการจากการรัฐประหารผลพวงการการทำรัฐประหารเนี่ย ผม เห็นด้วยกับการขอนิรโทษกรรม เฉพาะนะ ที่เกี่ยวกับเรื่อง คดีของคดีการเมือง การทำรัฐประหาร คดีการต่อสู้มา แม้กระทั่งคดีแบ่งแยกดินแดน ความคิดที่แตกต่างมีมีปกติแต่ไม่รวมคดีหนึ่งหนึ่งสองครับ หนึ่งหนึ่งสองไม่ใช่คดีการเมืองนะ คุณอย่าเข้าใจผิดเหมือนที่เด็กๆมันพากันโยงลงมานะเหมือนพรรคการเมืองบางพรรคโยงมาบอกว่าคดีหนึ่งสองคือคดีการเมืองนะไม่ใช่ครับ พวกนี้หาผลประโยชน์จากหนึ่งหนึ่งสองเพื่อเอาไปทำการเมืองเองครับ ซึ่งหนึ่งหนึ่งสองนั้น เป็นคดีหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายมันคนละส่วนเลยนะ มันคนละส่วนกับคดีการเมืองอืม เหมือนอย่างผมอ่ะถ้าถ้าผมแบบว่า ผมไม่ชอบพิธา แล้ววันใดวันหนึ่งผมไปทำร้ายพิธา ถือว่าเป็นคดีการเมืองไหมครับ ไปต่อยอย่างเงี้ย หรือไปทำร้ายร่างกายอย่างเงี้ยหรือไปคุกคามอย่างเงี้ย หรือใช้วิธีการที่ ไปทำลายครอบครัวเขาอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นคดีการเมืองไหม ถ้าทำแบบนั้นมันมันข้ามเส้นคดีการเมืองนะ เออ หรือแม้กระทั่ง แบบว่า ปองร้ายเลยอย่างเงี้ย ไม่ใช่คดีการเมืองครับ คุณต้องแยกสองอย่างนี้ให้ออกจากกันว่าหนึ่งหนึ่งสองไม่ใช่คดีทางการเมืองเหมือนที่หลายๆคนเข้าใจนะ หนึ่งหนึ่งสองคือคดีแยกออกต่างหาก การหมิ่นประมาท อาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์อยู่ในโซนที่แยกออกไปต่างหาก แล้วถ้าไม่มีล่ะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่มียิ่งจะเหยียดมากกว่านี้ครับ คุณจะรับรองได้ไงว่าถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่งสองคุณจะหยุดเหยียดสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ไม่มี ยิ่งไม่มีมันยิ่งเหยียด เหมือนกับบอกว่าอ้าว ประเทศไทยต้องแก้แก้กฎหมายที่ว่า ละเมิดสิทธิ์คนอื่นแก้กฎหมายนี้ให้ละเมิดสิทธิ์ได้ตามอำเภอใจ หรือว่าคดีหมิ่นประมาทซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยเหมือนผมไปด่าคนอื่นเนี่ยผมไปหมิ่นประมาทเขาไปกล่าวหาเขาอย่างนี้ แก้ไขตัวนี้ว่าไม่ให้มันมีสุดท้ายแล้วเราจะไปด่าใครก็ได้เราจะไปใส่ความใครก็ได้เราจะไปดูถูกใครก็ได้ไม่ต้องเป็นคดี เห็นไหมครับมันต่างนะ คุณเข้าใจหรือยังว่าคดีหนึ่งหนึ่งสองกับคดีเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยมันคนละส่วนกันเลยครับ อย่าเอามารวมกันครับ เป็นคนละรูปแบบ ฉะนั้นแล้วนะประเทศไทยเรามาถึงจุดจุดนี้เราต้องรับฟังทุกๆคนให้รอบด้าน เราอย่าฟังข่าวในด้านเดียวเราอย่าไปมองแค่มุมมุมเดียว จงรับรู้ว่า อนาคตลูกหลานเราเนี่ย จะพัฒนาไปในทางใดบ้างตอนนี้เขายังมองไม่ออกหรอกว่า เขาเขาจะได้ส่วน ส่วนที่ดีจาก รัฐบาลชุดนี้ยังไงบ้างเขาก็ยังหลงกับรัฐบาลชุดที่เขา รัฐบาลในฝันน่ะที่เขาอยากให้มีกับที่มันมีอยู่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็อ้างว่าเขาไม่ค่อยชอบแต่ในสิ่งที่บอกน้องๆเลยนะว่าสิ่งที่คุณไม่ชอบคุณก็ได้ประโยชน์จากเขานั่นแหละคุณก็ได้ได้เป็นส่วนหนึ่งด้วย แทนที่ว่าถ้าไม่ชอบ ก็จะสร้างไว้เพื่อคนอื่นรุ่นหลังๆต่อไปไม่ใช่มาขัดขวาง ไม่ใช่มาแบบว่า กูไม่ชอบคนคนอื่น ก็ไม่ต้องเอากูไม่ได้เป็นคนอื่นก็ไม่ต้องไม่ต้องเป็นอย่างนี้เป็นแนวคิดที่ผิดครับ โอเคฝากถึงเจ๊โอมแล้วกัน เจ๊โอมต้องได้รับบทเรียนในสิ่งที่เจ๊ทำไปนะ เนื่องจากว่าสิ่งที่เจ๊ทำเนี่ยมันเป็นการคุกคามประชาชนโดยตรง และมันไม่เออมันไม่มีแบบ limit ของตัวเองอ่ะ อ่ะแล้วคุณจะไปบอกคนอื่นๆได้ยังไงว่า ขั้นนี้นะรูปแบบนี้นะ มันมันถึงจะโอเคนะโต้ตอบแบบไหนถึงจะเป็นการโต้ตอบตอบแบบฉลาด แต่การโต้ตอบแบบนี้ แรงไปไหมผิดกฎไหมผิดจริยธรรมไหม ต้องสอนเขาด้วย ไม่ใช่ว่าวันใดวันหนึ่งฉันไม่พอใจนี่แหละครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่านิสัยอำมาตย์ นิสัยอำมาตย์โดยชัดเจนเมื่อคุณไม่ชอบ รูปแบบนี้แนวคิดแบบนี้ คุณก็จะไปจัดการกับเขาแบบนั้นมันไม่ได้ ฝากด้วยนะครับ ความหมายคำว่าอำมาตย์ที่คนเสื้อแดงอย่างพวกเราเนี่ยต่อสู้กับอำมาตย์คือพวกที่ทนงตนพวกที่ใช้ อำนาจใช้บารมีไปในทางคุกคามบุคคลอื่นๆที่ที่ ด้อยกว่าพยายามจะใช้ความเป็นอำมาตย์ตัวเองเอกสิทธิ์ที่เหนือกว่าบุคคลปกติทั่วไปไปคุกคามคนนั้นคนโน้นคนนี้ นี่แหละครับเป็นที่มาของที่คนเสื้อแดงได้กำเนิดขึ้นก็คือต่อสู้กับอำมาตย์ แล้วเมื่อพวกคุณได้เข้าไปแล้วพวกคุณได้มีอำนาจพวกคุณได้ได้สิทธิ์ที่มันมากเหนือกว่าประชาชนทั่วไปแล้ว คุณก็ยิ่งจะไปทำที่มันเหนือกว่าอำมาตย์อีก โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์โชว์ด้วยนะครับเพจอาจารย์โชว์คนเสื้อแดงแล้วก็ YouTube อาจารย์โชว์คนเสื้อแดงกดกระดิ่งกดติดตามนะครับเผื่อว่าเราลงคลิปใหม่ๆทุกๆวันช่วยกันปั้นช่องช่วยกันสร้างในฐานของคนเสื้อแดงให้เข้มแข็งให้ต่อสู้กับในสิ่งที่ไม่ถูกต้องต่อไปช่วยกันแชร์ออกไปครับ ขอด้วยนะกันครับคลิปคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่อยากให้ทุกๆคนได้รับฟังกันคนเสื้อแดงแชร์ออกไปในกลุ่มของทุกท่านแชร์ออกไปใน เฟซของทุกท่าน หรือว่าแชร์ออกไปในส่วนต่างๆที่ที่ท่านถนัดในเรื่องการช่วยเหลือกันในการส่งต่อสิ่งดีๆซึ่งกันและกันนะครับฝากไว้นะครับยังไงก็ ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนอาจารย์โชว์ตลอดมานะครับสำหรับวันนี้ทักทายเล็กน้อยเนาะสวัสดีครับ